สวัสดีครับ คลิปนี้ขอเป็นการเทคนิคการใช้สอนการใช้งานเกี่ยวกับกล้อง Fisheye แล้วกันนะครับ ในการ Playback และการดูวิวต่างๆ ของฟีเจอร์ของ กล้อง Fisheye นะครับ อันนี้ก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นแถบบาร์นะครับ เราเลือกกล้อง Fisheye เข้ามาใส่ ในบริเวณ Display นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองปกตินะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการซูมเราก็ drag mouse เข้าไปได้เลยนะครับ หรือว่า scroll mouse out scroll mouse in เลื่อนหน้าเลื่อนเลื่อนหลังก็ได้นะครับ กล้อง Fisheye ตอนนี้จะเป็น E รุ่น อี เก้าเก้าหก นะครับ เป็น ห้า เมกะพิกเซล อันนี้ภาพก็smooth สวยงามดี นี่คือมุมมองภาพ Fish เลนส์ Fisheye ปกตินะครับ หากเราต้องการเปลี่ยนมุมมองให้เราคลิกขวาแล้วมาที่ Fisheye Mode นะครับ หลังจากนั้นเสร็จตรงนี้ก็จะไปแสดงเกี่ยวกับ โหมดต่างๆ Original View ก็คือมุมมองปกติ ถ้า Delapping ก็จะประมาณว่าเราเกลี่ยเกลี่ยตัวซอฟต์แวร์จะทำการเกลี่ยให้ แล้วเราก็เลื่อนภาพต้องการในลักษณะที่เราต้องการ เหมือนเดิม zoom in zoom out ก็ยังสามารถทำได้ตามปกตินะครับ มุมมองถัดไปเป็นลักษณะมุมมองของ Panorama Panorama ก็คือตัวซอฟต์แวร์ก็จะการทำการเกลี่ย ให้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เต็มภาพนะครับ มุมมองต่อไปก็จะเป็น Double Panorama ด้านบนนี้จะเป็นแสดงภาพปกตินะครับ ส่วนด้านล่าง ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะใช้ยังไง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วฟีเจอร์นี้เหมาะสำหรับการใช้งานเกี่ยวกับ กล้องที่ติดบนหัวเรานะครับ สามร้อยหกสิบ องศา อันต่อมาเป็น Double Panorama Focus อ่า มันก็จะแบ่งด้านบนเป็น Panorama ตามปกติ ส่วนด้านล่างเราก็สามารถว่าเราจะโฟกัสแบบไหนได้สองเป็นลักษณะเป็นสอง Channel นะครับ อ่า ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นลักษณะเป็น Quad ก็ลักษณะจะเป็นสี่ Channel เราสามารถเลือกสิ่งที่เราต้องการดูเนี่ยได้อย่างอิสระนะครับ ว่าเราต้องการดูตรงไหน หรือยังไง ถ้าสมมติว่ามุมมองแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกล้องปกติเนี่ยเราต้องใช้จำนวนกล้องได้ต้องต้องทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า ตัว แต่ว่ากล้อง Fisheye เนี่ยเราใช้กล้องตัวเดียว เราก็สามารถดูเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ได้ทุกอย่างเลย นะครับ เป็นลักษณะการมองลักษณะเป็น overview เฉยๆ การมองทั่วๆไป นะครับ ไม่ได้มองแบบชนิดเจาะจงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้การประหยัดกล้อง อย่างนี้เราก็ดูรถจากทางขวามาทางซ้าย เด็กๆวิ่งยังไงไปยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการ playback สอนการ playback ประกัน อ่าอันต่อไปถ้าสมมุติว่าต้องการ export export ไฟล์ออกมาด้วยลักษณะเป็นตัวกล้อง นะครับ อันนี้ก็คือให้เรามาที่ export file แล้วเลือกกล้องที่เป็นกล้อง Fisheye นะครับ เลือกกำระบุกำหนดเวลา ว่าเราต้องการกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ ตรงนี้ที่สำคัญครับ ตรงนี้สำคัญเหมือนกัน การ export file current fish eye view ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในลักษณะ view ปกติ เวลาถอดไฟล์ export ไฟล์ออกมา ก็จะเป็นลักษณะวงกลมๆนี้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรากำหนดไว้ว่าเราต้องการมุมมองแบบนี้ ถ้าเราเลือกมุมมองแบบนี้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นเสร็จก็มา export video หลังจากนั้นเสร็จก็มาเลือกกล้องเลือกระบุเวลาช่วงเวลาที่ต้องการ เช่นเคยนะครับ เหมือนเดิม อ่า อันนี้สมมุติว่าเป็น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า และออกมาเป็น สามสิบ นะครับ จะได้เร็ว หลังจากนั้นเสร็จให้เลือกตรงนี้ครับ อย่าลืมว่าต้อง export current fisheye view นะครับ แล้วก็เลือกระบุวันเวลาอันนี้ไป อันนี้ก็จะเป็น panorama and focus นะครับ แล้วก็ทำการ export ได้เลย ตัวกล้องก็จะทำการรันนะครับปรื๊ดขึ้นออกมาในการ export ไฟล์ อันนี้อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง ถ้าสมมติว่าไฟล์ใหญ่นะครับนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานกล้อง Fisheye ของ ACTi นะครับ เกือบได้ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นรุ่นที่เป็น เค ซี เอ็ม สามเก้าหนึ่งหนึ่ง ยกเว้น เค ซี เอ็ม เจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ การประมวลผลแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ตั้งแต่ซีรีส์ E ซีรีส์ B ซีรีส์ I นะครับ ที่เป็นลักษณะเป็นกล้องของ Fisheye ของทาง ACTi โดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็พอ export ไฟล์เราก็จะได้ไฟล์ออกมานะครับว่าเป็นมุมมองภาพที่เราต้องการตั้งแต่ที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ต้องรอสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า นะครับ เราก็ต้องรอจนกว่ามันจะ converting เนี่ยเสร็จ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการสอนการ export ไฟล์ของกล้อง Fisheye นะครับ พอได้ไฟล์เสร็จปุ๊บเรากดโอเคได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จเรามาดูที่ Desktop นะครับ Desktop ก็จะเป็นไฟล์นี้ครับ ไฟล์ที่เรา export ไฟล์เมื่อกี้ เราก็สามารถดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ พอ export ไฟล์เสร็จปุ๊บ ตัวกล้องก็จะทำการ play เราก็สามารถ play จากไฟล์ที่เรา export ไฟล์มาได้นะครับ อย่างยังไงก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ support at n v k dot co dot th ครับ ขอบคุณครับ